อายุยังไม่ทันเข้าเลขสามริ้วรอยก็มาเพียบละ ต้องอัดโบท็อกด่วน ใช่ค่ะ วันนี้เอ๋ยก็มาที่ Sowon Clinic นะคะ เพราะว่าเรื่อง skin เนี่ยไว้ใจแค่ที่นี่เท่านั้นเหตุผลที่ไว้ใจเลยก็คือคุณหมอที่นี่เขามีความเชี่ยวชาญด้านการฉีดโบฉีดนะคะ
และ ก่อน
คุณหมอก็จะมีการประเมินความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้องการใช้ปริมาณโบท็อกที่เหมาะสมกับเรานั่นเอง
เพื่อ และคุณหมอก็ยังแกะกล่องต่อหน้าสอนเช็คอย.ว่าเป็นของแท้แน่นอน
อ่ะ อธิบายไปซะยาวเลยใช่ค่ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอมือเบามาก ไม่เห็นรอยเข็มเลย รอบนี้นะคะ เอยก็ฉีดของนาโบตะไป อันนี้ก็คือหลังฉีดไป สาม ชั่วโมงนะคะ ก็ยังขยับหน้าได้อยู่ แต่ feeling ก็คือแอบตึงๆนิดนึง แล้วอีก สิบสี่ วันเนี่ย เรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
เนี่ย สิบสี่ วัน
ไวเหมือนโกหกเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูริ้วรอยที่หายไปดิ
แต่ดูนี่
เอยยังยิ้มและหัวเราะได้ธรรมชาติมากเลยค่ะ ตามที่คุณหมอบอกเลยใครที่ริ้วรอยกำลังจะมาก็ต้องจัดแล้วนะ
สำหรับ
ปกติเนี่ยเอยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเวลายิ้มหรือหัวเราะมาก่อนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าริ้วรอยจะมาง่ายมากนี่ก็คือฉ่ำมาก
แต่รอบ
ทุกคนไปฉีดเถอะโบท็อกมันก็ดีค่ะ
ฉีด
แต่จะให้ดีก็ต้องฉีดที่ Sowon Clinic เท่านั้นนะคะ